Welcome back ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MotoPulse B2R วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยและคุ้นชื่อกันดีอย่าง Yamaha YTX 125 รุ่นปี 2026 รถครอบครัวสไตล์คลาสสิกที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้รถไปทำงานทุกวัน ขี่ในเมืองขี่ทางไกลหรือมองหารถที่ดูแลรักษาง่ายประหยัดและทนทานรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปีนี้ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะภายใน Yamaha YTX 125 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรถแนวครอบครัวแท้ๆเอาไว้แต่เพิ่มเติมความทันสมัยและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้การใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้น ตัวรถดูเรียบง่ายแข็งแรงเส้นสายตัวถังดูสุภาพแต่แฝงไปด้วยความคล่องตัว เบาะนั่งออกแบบมาให้กว้างและนุ่ม นั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลหรือการใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ถ้านั่งขี่เป็นธรรมชาติไม่ก้มไม่เมื่อยทำให้ผู้ขี่ทุกช่วงวัยสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ไฟหน้าออกแบบให้ส่องสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน ไฟท้ายและไฟเลี้ยวให้ความปลอดภัยตามมาตรฐาน ตัวเรือนไมล์อ่านง่ายแสดงผลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Yamaha YTX 125 รุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 125 cc แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความอึด ทนและประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ถูกปรับจูนใหม่ให้มีการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้แรงบิดมาในรอบต่ำถึงกลางทำให้การออกตัวทำได้ดีขี่ในเมืองคล่องตัวไม่ต้องเร่งรอบสูงมากก็สามารถขับขี่ได้อย่างลื่นไหล ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดา เข้าเกียร์นุ่มตอบสนองดีเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่มีประสบการณ์ในการขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่รองรับน้ำหนักได้ดี ช่วยซับแรงกระแทกจากพื้นถนนที่ไม่เรียบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลไม่กระด้างแม้จะขี่ผ่านถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ ระบบเบรกหน้าและหลังถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและปลอดภัย ให้การหยุดรถที่มั่นใจเหมาะสมกับกำลังเครื่องยนต์และลักษณะการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตัวรถมีน้ำหนักที่กำลังดีไม่หนักจนเกินไปทำให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ในเรื่องของความเร็ว Yamaha YTX 125 2026 อาจไม่ใช่รถที่เน้นความแรงหรือความเร็วสูงสุดแบบรถสปอร์ต แต่ถูกออกแบบมาเพื่อความสมดุลระหว่างความเร็ว ความประหยัดและความทนทานความเร็วปลายอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไป สามารถทำความเร็วได้อย่างสบายบนถนนหลวงหรือถนนในเมือง การเร่งแซงทำได้มั่นใจในระยะที่เหมาะสม เครื่องยนต์ทำงานเรียบเสียงไม่ดังรบกวนให้ความรู้สึกผ่อนคลายในการขับขี่ระยะยาว จุดเด่นอีกอย่างคือความประหยัดน้ำมัน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของรถในกลุ่มนี้ Yamaha YTX 125 สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางในแต่ละวัน ไม่ว่าจะใช้ขี่ไปทำงานไปเรียน หรือขี่ใช้งานทั่วไปน้ำมันหนึ่งถังสามารถขี่ได้ไกล ทำให้ไม่ต้องแวะปั๊มน้ำมันบ่อยๆ ช่วยประหยัดทั้งเงินและเวลา ในส่วนของราคา Yamaha YTX 125 รุ่นปี 2026 ถือว่าตั้งมาได้ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้ใช้งาน ราคาจำหน่ายอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทำงานนักเรียนนักศึกษาหรือครอบครัวที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งานอเนกประสงค์ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งความทนทานค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง อะไหล่หาง่ายและศูนย์บริการของ Yamaha ที่มีอยู่ทั่วประเทศทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาว ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่จุกจิก เครื่องยนต์ดูแลง่ายใช้งานได้ยาวนานเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ไม่สร้างภาระเพิ่มเติมในอนาคต สรุปแล้ว Yamaha YTX 125 2026 คือรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้อย่างครบถ้วน เป็นรถที่ไม่ได้หวือหวาแต่เน้นความคุ้มค่าความทนทานและความสบายในการขับขี่เหมาะสำหรับคนที่มองหารถคู่ใจไว้ใช้งานทุกวัน ขี่ง่ายประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายและไว้ใจได้ในระยะยาวหากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ 125cc ที่ใช้งานได้หลากหลายและคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป Yamaha YTX 125 รุ่นปี 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับวันนี้ Motopu B2R ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Motopu B2R เพื่อไม่พลาดรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ